มาอยู่กับน้องจ๊ะจ๋าในช่วงคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มีรายละเอียดตรงไหนที่น่าสนใจและน่าสำคัญเกี่ยวกับบริษัทเพชรยนต์ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดและฟังกันเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้ขอมาในคลิปรวมรุ่นนะคะของกระบะในคลังของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็อยู่ในอีกหนึ่งโซนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้หลายๆท่านที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าหรือว่าเป็น เอฟ ซี จ๊ะจ๋าน้องจ๊ะจ๋าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็จะทราบนะคะว่ารถกระบะของเรานะคะ จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลายรุ่นนะคะ โดยเฉพาะ ดีแม็ก แล้วก็ Toyota นะคะ วันนี้ขออัปเดตสต็อกนะคะ รวมคลังกันไปเลยนะคะ หลายๆท่านอยากทราบว่าทำไมบริษัทเพชรยนต์นะคะ ถึงมีรถเยอะแยะมากมาย รถขายไม่ออกหรือเปล่านะคะทำไมรถถึงเยอะจังเลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบมาให้นะคะสำหรับคนไหนที่สงสัย แล้วก็แคลงใจนะคะ อยากได้คำตอบและอยากทราบที่มาที่ไปของรถของเรานะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ขอมาในคลิปรวมเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้รีวิวเดี่ยวนะคะ ตอนนี้เพราะว่ารถที่เข้าใหม่ตอนนี้ยังชงยังไม่เสร็จ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีบมาอัปเดตให้ดูกันเลย วันนี้นะคะก็จะพามาดูกันนะคะ สมัยสภาพรถของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีแต่รถคุณอ่าสวยๆแล้วก็รถไม่น้อยนะคะ ได้มาจากที่ไหนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นรถมาจากลานประมูลนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ มีการซื้อสดเลยทุกคันนะคะแต่ละคันนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไปประมูลมานะคะ โดยการจ่ายเงินสดทุกคันนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์ก็จะมีเล่มทุกคัน ลูกค้าที่มาซื้อสดก็จะรอเล่มไม่นานนะคะ ถ้าคันไหนได้เล่มแล้วนะคะ หรือคนไหนจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็มีสถาบันทางการเงินให้ถึง สิบสาม สถาบันทางการเงินกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ เราออกรถแบบฟรีดาวน์ได้เลย ไม่เข้าเงื่อนไขแบงค์ไหน เรามีอีกแบงค์รองรับลูกค้าแน่นอน ทำไมถึงออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ก็เพราะว่ายอดจัดนะคะ ได้ล้นๆนั่นเองนะคะ ยอดจัดได้ล้นๆนั่นเอง คนไหนที่ทำอาชีพประกอบอาชีพชัดเจน เอกสารตรวจสอบได้นะคะ ก็ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ อย่างเช่นคันนี้เดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ หยิบยกตัวอย่างอย่างเช่นกระบะคันนี้นะคะ ซึ่งเป็น Toyota Revo นะคะ ตัวมิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทำไมถึง มาอยู่ที่เพชรยนต์ได้ไวจังนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้ารถไมล์น้อยๆหลักหมื่นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนว่าเจ้าของเดิมนะคะ ผ่อนต่อไม่ไหวแล้วก็ไปปล่อยยึดมาเท่านั้นเองนะคะ ก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งหลักหมื่นนะคะ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้สีเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สีเดิมทั้งคันแน่นอน รวมไปถึงอะไหล่ต่างๆนะคะ ก็จะได้ของเดิมโรงงานทั้งหมดราคานะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีนะคะ มาถึงมือสองนะคะ บอกเลยว่าราคามีแต่ แปดแสน นะคะ ตัวมิดก็คือตัวท็อปสุดของอ่ารุ่นล่าสุดของ Revo นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวมิดตัว Prerunner นะคะอ่าสเปค ฟังก์ชัน ออปชั่นนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรายคันให้ดู หรือบางคันน้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวนะคะ ให้ดูกันไปแล้วในรีวิวเดี่ยวบางคันนะคะ สตอรี่คันนี้นะคะ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้คันนี้ประกันศูนย์ยังอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจที่ชื่นชอบในแบรนด์ Toyota Revo นะคะ อย่างเช่นคันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สเปคนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นคนละรุ่นนะคะ สังเกตด้านหน้าเลยนะคะ สองคันนี้ใครชอบหน้าแบบไหน ชอบความเท่ ความนุ่มนวล ชอบความบึกบึน ความเข้มยังไงนะคะ ก็มาดูได้นะคะ คันนี้ที่แตกต่างกันนะคะ ก็เพราะว่าคนละรุ่น เพราะว่าคันอยู่ด้านตรงนั้นนะคะ จะเป็นตัวมิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนั้นจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ J plus นะคะ J plus ก็คือตัวสูงยกสูง ราคาปี สิบแปด คันนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็เป็นรถที่ประมูลมาเหมือนกันนะคะ เป็นแคปจะเป็นสี่ประตูนะคะ เรามีให้หมดเลยนะคะ ก็ อยากให้ลูกค้านะคะ เปิดใจแล้วก็ลองมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันว่า ได้รถไม่ได้แพ้จากป้ายแดงแน่นอน ไม่ได้ต่างจากป้ายแดงแน่นอน โดยเฉพาะดอกเบี้ยนะคะ ของเราก็เป็นดีลเลอร์เกรด A นะคะ เป็นดีลเลอร์เกรด A ดอกเบี้ยก็ชนชนป้ายแดงเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นั่นเอง แม้กระทั่งตัว Rocco สีแดงสดใสนะคะ สวยๆแบบนี้เราก็มีมาให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าจ๊ะจ๋าฟังราคาไม่ผิดนะ ตัว Rocco ปี สิบเก้า นะคะ ตอนนี้มาถึงมือสอง ไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดไปเกือบ สี่แสน นะคะ ประหยัดไปเกือบ สี่แสน แต่ได้รถสภาพเกรด A รถสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะ ทำไมถึงบอกว่ารถไม่ได้ต่างต่างจากสภาพป้ายแดง หนึ่งเลยนะคะ รถจะไม่เคยผ่านการชน รถจะไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ แล้วก็ไมล์วิ่งน้อยนะคะ ซึ่งไมล์วิ่งน้อยนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ของรถนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ของรถแต่ละคันเลยนะคะ เพราะว่ารถสภาพเดิมๆนะคะ เพียงผ่านเจ้าของมาหนึ่งมือแล้วเท่านั้นเองนะคะ ใครคิดว่าอะไรที่คุ้มค่ากว่ากันนะคะ ก็เปิดใจมาคุยกันได้เลย ก็เปิดใจมาคุยกันได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีรถให้เลือกมากเลยนะคะ มากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ ทั้งบริษัทนะคะ แล้วก็รถทุกคันที่นำเข้ามาก็มีสตอรี่ตรวจสอบได้หมดนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ แล้วเจอว่า รถเคยพลิกคว่ำเคยชนมาเรารับประกันรับซื้อคืนนะคะ เรามีวารันตีให้นะคะ สังเกตเลยนะคะ รถแต่ละคันที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างสภาพสวย แล้วก็ค่อนข้างจะกริบใหม่นะคะ รวมไปถึง Isuzu D-Max นะคะ มี Isuzu D-Max ของเรานะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพัน สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะมีปีต่ำกว่านั้นบ้างเป็นบางคันนะคะ แล้วแต่จังหวะรถที่เข้ามานะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากให้ตอบโจทย์ตัวเองแบบไหนนะคะ ก็ลองโทรมาปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ รถทุกคันนะคะ จัดได้เต็มจริงๆ ฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่สนใจที่สงสัยว่าทำยังไงถึงจะออกรถได้นะคะ ก็ คือมีอาชีพชัดเจน ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีล่าช้าของไฟแนนซ์หรือของธนาคารนะคะ แต่อยู่บ้านไม่สะดวกมาที่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่กลางอยู่อีสานนะคะ เราก็มีบริการของไฟแนนซ์นะคะ บริการลูกค้าถึงที่นะคะ บริการลูกค้าถึงที่คอย support ลูกค้าให้ในการส่งรถสไลด์ก็เช่นกันนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ พยายามนะคะ ชี้แจงไปในคลิปเลยว่าทำยังไงลูกค้าจะได้รถคันนี้ถ้าอยู่ไกลนะคะ ก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าโทรมาหานะคะ ส่วนที่การจัดไฟแนนซ์จ๊ะจ๋าเป็นคนดำเนินการให้ ลูกค้ามีหน้าที่นะคะ เลือกรถและจองรถแล้วก็เตรียมเอกสารให้น้องจ๊ะจ๋าแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ รถของเราพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วทุกคันนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถมีให้เลือกเยอะขนาดนี้นะคะ รับรองนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีผิดหวังกลับไปแน่นอน เพราะว่าไม่ตัวไม่ต้องกลัวว่าเราจะย้อมแมวขายนะคะ เพราะว่ารถทุกคันของเราเดิม รับประกันเดิมความเดิมความแท้นะคะ ถ้าเจอชนหนักก็รับซื้อคืนนะคะ หรือ ไม่พอใจในคันนี้เราก็มีคันอื่นให้เลือกได้เช่นกัน เพราะว่ารถของเราเยอะจริงๆ Isuzu D-Max Cab นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบแปด ซึ่งราคาไม่ถึง ห้าแสน นะคะ ก็ถือว่าน่าใช้งาน คุ้มค่าเหมือนกันเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ การประหยัดน้ำมันของเขานี่ถือว่าคุ้ม แล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะคะ เดินวิ่งระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ น้ำมัน หนึ่งพันสองร้อย บาทเอาอยู่นะคะ วิ่งระยะทางนะ ขาไปนะคะ กลับเติมเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ส่วน Revo นะคะ จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดสี่ ตัว G ตัวเตี้ยตัวนี้นะคะ จะได้เป็นตัว อ่า เป็นตัว ท็อปหน่อยนะคะ แต่เป็นตัวท็อปของตัวเตี้ย จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตรงนี้ก็มีเสิร์ฟให้ลูกค้า ใครชอบนาวาร่า ใครชอบ D-Max ใครชอบ โตโยต้า เรามีให้เรามีเสิร์ฟ เปิดใจมาให้น้องจ๊ะจ๋าคุยนะคะ แล้วก็ให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ ให้น้องจ๊ะจ๋าได้ดูแลบริการลูกค้านะคะ ก็ยินดีเลย จะดูแลเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องเกรงใจนะคะ โดยการบริการของน้องจ๊ะจ๋านะคะ รับรองประทับใจแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนาวาร่าของเราก็มีนะคะ รวมไปถึงตัวคาลิเบอร์ ตัว Black Edition นะคะ ของเราก็มีเสิร์ฟให้เหมือนกันนะคะสำหรับรถกระบะ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเป็นนาวาร่าเข้ามาทุกคันไมล์หลักหมื่นแทบทุกคันนะคะ น้อยมากที่จะเจอไมล์หลักแสนนะคะ นี่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่นคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว Sport Version นะคะ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลสีขาวมุกสีขาวเดิมโรงงานด้วยนะคะ ก็ให้มีลูกค้าแล้วก็สี่ประตูอีกคันนี้เหมือนกัน ก็ได้ในส่วนของตัว X Series นะคะ ตัวนี้ X Series เดิมโรงงานเลยนะ อันนี้ อันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ไมล์น้อยเหมือนกันคันนี้สีขาวเดิมนะคะ หน้าไฟหน้ายังสวยๆเดิมๆอยู่เลย กระจังหน้าสติกเกอร์คาดด้านหน้านะคะ เท่ๆสวยๆไม่ซ้ำใครนะคะ พร้อมโลโก้คำว่า Hilux Highlander นะคะ ก็คำว่า Highlander นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีแดง มันเป็นตัวจุดเด่นเฉพาะเลยนะคะ ของ Isuzu D-Max จะเป็นตัวชุดแต่งนะคะ เป็นรุ่นเฉพาะของเขาเลย นะคะ ก็ค่อนข้างจะหายากนานๆมาทีนึงเหมือนกันนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวรวมรถให้ดูนะคะ พาชมเรื่อยๆนะคะ แบบไม่ต้องเครียดกันเลยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดตามอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่แล้วเพิ่งเห็นนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เอ็นดูนะคะ น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็เป็นเด็กจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มาเป็นเซลล์ที่บริษัทเพชรยนต์ ใครเป็นคนอีสานหรือว่าเป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอยากคุยอีสานก็ โทรคุยกันได้เลยนะคะ คุยอีสานได้นะคะ ก็นี่อีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นตัวสี่ประตูของ Revo สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ปี สิบเก้า ตัว สองจุดสี่ E plus นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น เหมือนกัน ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กิโลเหมือนกันนะคะ รถแต่ละคันสวยมากนะคะ สวยมาก สวยเดิมจริงๆนะคะ ใครที่มาเห็นต้องหลงมนต์หลงเสน่ห์ด้วยความเดิมความสวยนะคะ ถามถึงว่าราคาแพงนะคะทำไมราคาแพงจังนะคะ ลูกค้าตรวจเช็คราคาในเว็บไซต์วันทูคาได้เลยว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายนะคะ ราคาไม่ได้แรงกว่าปกตินะคะ ก็เป็นราคาปกติทั่วไป เพราะว่ารถเรานะคะเป็นรถคัดเกรดและเป็นรถที่มีคุณภาพนะคะ คือ รับประกันได้รถสวยแน่นอนนะคะ มีวารันตีให้นะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ ความเชื่อมั่นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเราย้อมแมวขายนะคะ เรารับประกันทุกคันนะคะ ที่นี่เพราะว่าเราตั้งขายรถมือสองของบริษัทเพชรยนต์มามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ของบอสของเรานะคะ ที่ก่อตั้งรถขายรถมือสองมา เพราะฉะนั้นนะคะ ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือของเรามีให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราขายรถนะคะ มือสองเนี่ยขายหลักตามความเป็นจริง ถามว่าราคาขอรถได้ไหมนะคะทำไมไม่ลดราคาเลย ที่อื่นทำไมลดราคาได้นะคะ ก็เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราขายซื่อตรงนะคะ แบบตรงไปตรงมาราคาหน้าป้ายสคบเท่าไหร่นะคะ ในเว็บไซต์ราคาเท่านั้นไม่เคยบวกจากหน้าป้ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราถึงไม่สามารถลดราคาให้ได้ราคาเราอิงจากตามความจริงนะคะ แล้วก็สมกับสภาพนะคะ แล้วก็คุณภาพของรถของเราแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็ชี้แจงให้ลูกค้าได้เข้าใจด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาชมคร่าวๆในส่วนของโซน A ด้านหน้านะคะ ฝั่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปสี่ประตู คันนี้ที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋าหนึ่งคันก็จะเป็นในส่วนของอาปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว L หรือตัวกลางนะคะ Highlander ตัวแคปนะคะ แคปเปิดได้นะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครบอกว่าพี่อยากได้เกียร์ออโต้นะคะ แต่ราคาไม่ถึง ห้าแสน มีไหม น้องจ๊ะจ๋าก็มีให้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นคันนี้เลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าใช้อยู่นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบหก เลยนะคะ ปี สองพันสิบหก ตัว สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ก็ได้รถสวยๆ ไปใช้ได้เกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะคะ ฟังก์ชันก็ให้พวงมาลัย multi ให้บลูทูธนะคะ แอร์นะคะ มี Carryboy ให้นะคะ ยางปีใหม่ๆ นะคะ ตรงนี้ก็มีเสิร์ฟลูกค้า รวมมาถึงคันนี้ก็ได้ในส่วนของแม็กให้ไปด้วยนะคะ แม็กเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ปี สิบแปด คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัว สองจุดสี่ E plus นะคะ ใครอยากได้คันไหนสีอะไรทักเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย รับประกันได้คำตอบได้ไขข้อสงสัยทุกข้อนะคะ ในใจลูกค้าแน่นอน น้องจ๊ะจ๋าสามารถตอบลูกค้าได้หมดเลยนะคะ เรื่องปัญหาไฟแนนซ์ เรื่องรถนะคะ ดียังไงนะคะ ตรงไหนต้องได้แก้ไขหรือมีปัญหาจุกจิกตรงไหนไหม น้องจ๊ะจ๋าสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว น้องจ๊ะจ๋าก็จะขอลา เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเด็กน้อยตาดำๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวเวลาไปก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ